ผมบอกเลยโปเกมอนที่ผมตามหาวันนี้มันมาแน่ มันมาแน่นะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Pokemon World นั่นเองนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วครับผมเทรนเนอร์ Kong-Galong ครับกับการมาตามหาครับลิซาดอน and เรชิรัมอีกแล้วนะครับผมกับการเปิด box set ครับผมนะฮะดับเบิลเบิร์ดนะครับผมซันแอนด์มูนนั่นเองซีรีส์ที่ 5 แล้วนะครับผมก็วันนี้ครับจะมาตามหาเจ้าตัวหน้าปกให้จงได้ครับผมนะฮะเป็นการตามหารอบที่ 2 ของผมแล้ว การผจญภัยครั้งนี้นั้นผมบอกเลยว่ามาแน่นอนนะอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะเปิดวันนี้ครับผมประมาณ 10 ซองด้วยกันนะจ๊ะก็นี่เลยนะครับผมสำหรับแพ็คแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจนั้นต้องบอกเลยนะว่าสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับผมใน Shopee ก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของแฟนเพจครับ LYNX Trading Post เน่งชื่อเดียวกันเลยใน Shopee ชื่อร้านก็ชื่อเดียวกันเลยนี่ครับแพ็กเกจมันแบบโอ้โหสวยงามมากจริงๆนอกจากนั้นแล้วครับผมภายในกล่องมันเรายังสามารถเช็คได้ด้วยนะครับว่าทางเราเนี่ยได้การ์ดอะไรไปแล้วบ้างอยากกันนั้นเลยเดี๋ยวผมจะหยิบมาเลย10ใบไม่ใช่10ใบ10ซองขออภัยตรงนี้นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10มาแล้วครับผม10ซองของเราครับผมวันนี้ที่เราจะมาเปิดตามหาเจ้า ลิซาดอน and เรชิรัมนั่นเองนะครับผมโปเกมอน GX tagteam สุดแกร่งนั่นเองนะฮะมา อย่างนั้นเลยครับผม10ซองวันนี้ครับผมต้องได้อะไรดีๆบ้างแหละนะหลังจากที่ผมเกลือไปอย่างยาวนานนะครับผมมา ซองแรกกันเลยครับผมอย่าเสียเวลามาครับนี่ฮะดูกันเลยครับผมว่าซองแรกของเราวันนี้จะได้อะไรกันบ้างนะจ๊ะ มาครับผมนะฮะใบแรกของเราครับผมโทเกคิสครับคารูรูโมครับเอเนจีครับฟวนเต้ครับลิซาโดครับและใบสุดท้ายได้มาเป็นซาเลม แม่ ซองแรกก็เอาอย่างนี้แล้วว่าท่านผู้ชม ซองแรกก็มาแบบ เดี๋ยวผมจะให้ดูไว้แล้วกันนะ วางไว้ว่าวันนี้ผลประกอบการของเราเป็นยังไงกันบ้างนะฮะมาซองที่2กันเลยดีกว่าอย่าเสียเวลาครับนะฮะนี่ครับวิธีฉีกก็ง่ายๆแบบนี้ฮะไปครับซองที่2ของเราครับผมวันนี้ฮะเป็นทางด้านของโดไซดอนมิโดริโนะฮะเอเนจีครับโคโรราครับอุซกกี้ครับและใบสุดท้ายอุ๊ยน่าจะเป็นแบบ rare ธรรมดาหรือเปล่าเดี๋ยวเราลุ้นกันนิดนึง ดูด้านล่างกันนิดนึงอุ้ย เป็น TR ด้วยว่ะเพื่อนๆ TR แบบนี้น่าจะเป็นการ์ด item แน่นอนครับแล้วออกมาเป็นไม่ใช่ item ครับผมเป็นทางด้านของเทรนเนอร์ฮะอาเซโรราครับแบบนี้ครับผมน่ารักน่ารักแบบนี้ฮะโอ้โหมานะครับใบแรกของเราครับผมระดับ TR ครับใบนี้นั่นเองนะจ๊ะมากันแล้วครับผมนะฮะ มาซองที่3กันเลยดีกว่า มันก็ยังไม่ใช่โปเกมอน GX ที่เราตามหาไง เรซิดอน and เรชิรัม ฉันเชื่อว่านายมีอยู่จริงนะมาครับซองที่3ครับลูคาริโอครับเนียฮิตครับเอเนจีครับอุซกกี้ครับโอเกปี้และใบสุดท้ายออกมาเป็น ดักทีโอครับผมโอ้โหใบนี้ก็ยัง ไม่ใช่ใบนี้ซองนี้ก็ยังเกลืออีกนะฮะ เดี๋ยวเราวางไว้ดูผลประกอบการวันนี้ผมเหลืออีกประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 ซอง 7 ซองวันนี้มาดูกันต่อเลยดีกว่าว่าจะได้อะไรดีๆกันบ้างนะฮะไปครับไปครับนี่ฮะลุ้นกันต่อเลยแบบต่อเนื่องแบบไวๆนะฮะมาครับสำนักต่อสู้ครับดูจูร่าครับเอเนจีครับปิปปี้ครับและอ๋อยัง สวาบูร่าครับและใบสุดท้ายออกมาเป็นโอ้โหเกลืออีกแล้วครับผมนะฮะเคเคนคานี่ครับเฮ้ยเพื่อนๆผมได้ ใบสุดท้ายเนี่ยออกมาเป็นทางด้านของโปเกมอนต่อสู้3ใบแล้วอะนะฮะผมมันต้องมีอะไรดีมาตั้งแหละนะน่าจะเป็นทางด้านของเจ้ามาชาโดกับอีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยนะครับผมแต่มาแล้วถึง3ใบแบบนี้นี่ผมว่ามันน่าจะมีโอกาสมาบ้างแหละนะสำหรับโปเกมอน GX Tag Team ที่ผมตามหานะครับ มาซองที่5กันเลยดีกว่านะฮะอุ๊ยมาวะนี่ ใบนี้ขึ้นมาก่อนนะ Fairy Charm ครับผมนะฮะนี่เดี๋ยวเราให้ลุ้นกันตั้งแต่ต้นเลยดีกว่านี่ดูนิดนึงดูนิดนึง นี่ขอบเลื่อมๆแบบนี้นี่เป็นยังไง ออโนโนครับ Energy ครับแมนคีครับ โกสครับและใบ สุดท้ายที่เราจะได้ออกมาเป็น โอ้โหลูคาริโอครับผมแบบ rare อย่างน้อยก็ยังมาครับผมนะฮะแบบ rare วันนี้ฮะผลประกอบการก็ ยังไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดูซองที่ 6 กันเลยดีกว่าครับว่าเราจะได้อะไรดีๆกลับไปบ้างวันนี้ฮะนี่ครับ Fairy Charm เหมือนความสามารถครับเอ๊ะเมื่อกี้ก็ได้แล้วนี่หว่า Fairy Charm นะนี่ครับโอ้โห Fairy Charm มาถึง2แบบด้วยกัน นี่เลยนะจ๊ะเนรูมาครับ Energy ครับซูซุปครับเนียบี้และใบสุดท้ายออกมาเป็นสุวันโดสุวันโก้ครับผมนะฮะโอ้โหเกลือจัดเลยครับผมคือแบบเปิดซองนี้คืออยากได้โปเกมอนไฟไงแต่ใบสุดท้ายที่ผมได้ตลอดนี่มันจะเป็นทางด้านของโปเกมอนธาตุเหล็กไม่ก็เป็นทางด้านของโปเกมอนต่อสู้ซะมากกว่าครับและตอนนี้แบบไม่รู้ตัวจริงๆตอนนี้เหลือ4ใบกันแล้วเพื่อนๆไม่ใช่4ใบ4ซองขออภัยตรงนี้4ซองเท่านั้นครับโหมันต้องมาแล้ว สี่ซองสุดท้าย4ซองสุดท้าย มันต้องมีอะไรดีไปบ้างล่ะแล้วซองที่7ของผมครับมาเลยกันดีกว่าอย่าเสียเวลาลุ้นกันครับว่าวันนี้ผมจะได้โปเกมอน GX กันหรือเปล่านะครับลาติอาร์ตครับอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยมาอีกแล้ววันสุดท้ายเราเห็นกันไวๆอีกแล้วนะครับกาดี้ครับเอเนจี้ครับคาโปเอล่าครับนี้รันโดและใบสุดท้ายที่ผมจะได้ออกมาเป็นอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหเนี่ยมาแล้วครับโปเกมอน GX ที่เราตามหาตัวแรกครับน่าจะได้มาเป็นของทางด้านโอ้โหระดับ RR ซะด้วยแบบนี้ ผมคิดว่ามันไม่ใช่ธาตุไฟว่ะโปเกมอนต่อสู้จริงๆขอดูกันนิดนึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหจำได้นะครับผมบอกเลยว่าผมจำได้แล้วตัวที่ผมเดาไว้น่าจะเป็นทางด้านของอีวากนั่นยังไงเห็นเขามาไกลๆโปเกมอน GX ตัวแรกที่เราได้มาเป็นตัวนี้ครับเป็นทางด้านของอีวากครับผมโอ้โหมันมาครบชุดจริงๆว่ะโปเกมอนต่อสู้นะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราเจอโปเกมอน GX แล้วครับผมที่เราตามหานั่นเองนะฮะนี่ครับผมผลประกอบการวันนี้ครับก็จริงๆแล้วอันนี้คือ rare 3ใบที่ผมได้วันนี้นั่นเองนะฮะ3ซองสุดท้าย ไปดูกันเลยครับผมว่าวันนี้เราจะได้อะไรเพิ่มเติมจากนอกจากเจ้า อีวาร์ GX ตัวนี้กันบ้างนะครับมาครับ นี่ฮะ มาดูกันเลยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอาอีกแล้วโอ้ผมชอบอุ๊ยจริงๆเลยแล้วนี่อุ๊ยอุ๊ย หู หู เรื่องฟ้าแบบนี้ผมว่ามันมีสิทธิ์แน่นอนครับสุดเดชครับ เปอร์เซียนครับเอเนจีครับ ฮิโตะคังเงะครับ และ โกสครับผมบอกเลย โปเกมอนที่ผมตามหาวันนี้มันมาแน่ มันมาแน่นะ และให้ดูด้านล่างกันก่อนอุ้ยขอบเหลืองๆแบบนี้ อุ่นใจอุ่นใจขึ้นมามากเลยครับผมนะยังไงขอบเหลืองๆแบบนี้ครับมันเป็น tag team อยู่แล้วและระดับที่ผมได้เป็นร่างด้านของ RR ครับ นอกจากนั้นแล้วครับนะ เดี๋ยวให้ดูกันนิดหนึ่งด้านบนอย่าหาว่าผมขี้โม้อย่างนั้นอย่างนี้ผมว่าผมตามหาจนเจอแล้วครับ นี่ฮะ นี่ธาตุไฟเลือด270แบบนี้ มันจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากเจ้า ลิซาดอน and เรชิรัมนี่ครับผมนะผมเจอแล้วครับผม ตัวที่ผมตามหามานานแสนนานครับผมได้แล้วครับวันนี้โอ้โห โอ้โห มันไม่รู้จะบรรยายออกมาเป็นคำไหนดีนอกจากว่าผมจับมันได้แล้วครับผมจับมันได้จริงๆครับโอ้โหมาแล้วครับ เฮ้ย การเปิดซองวันนี้แม่งไม่เกลือว่ะเพื่อนๆมันมาแล้วว่ะ นะฮะ สองซองสุดท้ายนี่ลุ้นแบบเร็วๆนะครับผมลุ้นแบบเร็วๆเลยนะฮะอย่าเสียเวลาครับไปครับนะฮะนูเรนโตะครับเนียสครับเอเนจีครับ ฟุคามารุครับอาโบครับและบอลสุดท้ายเป็นทางของเมืองชิองนะครับผมก็ไม่อยากพูดเยอะเพื่อนๆคือแบบผมได้แล้วอ่ะวันนี้ผมตามหาจนเจอไงลิซาดอน and เรซิลัมของผมนั่นเองและซองสุดท้ายครับวันนี้ครับ ไม่เสียใจครับเพราะยังไงผมตามหาโปเกมอนที่ผมอยากได้มานานอยู่แล้วนะเดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงและซองสุดท้ายของผมอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย มาอีกแล้วอะ ขอบเลื่อมๆนี่เพื่อนๆดูขอบเลื่อมๆแบบนี้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย การฝึกฝนของทาเคชิครับเอาอีกแล้วครับมา combo คู่กับเจ้ากาซเนะ มูซาน่าครับเอเนจีครับ โทเกซิกครับ โกแลตครับแล้วใบสุดท้ายน่าจะเป็นทางด้านของ ซุนเดะซุนเดะครับผมเดาไว้ไม่ผิดจริงๆครับ และนี่ครับผมประกอบการของวันนี้ครับนะฮะ ได้มาทั้งหมด 5 ใบด้วยกัน ซึ่งถือว่าตอบโจทย์ครับ นี่ครับผมขอสลับที่กันนิดนึงฮะ เป็นทางด้านของโอ้โหใบนี้เลยนะครับผมที่ตอบโจทย์มากครับผมระดับ RR ฮะมันเป็นความรู้สึกที่แบบเราไม่พระเอกอะพระเอกไปตามหาจับโปเกมอนอะเพื่อนๆจริงๆนะเราได้ว่ะ ก็ต้องบอกเลยสำหรับใครที่อยากเปิดเซตแบบนี้นะฮะหาซื้อได้แล้วครับผมที่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Shopee ครับหรือว่าทางด้านของแฟนเพจครับผมนะฮะ LYNX Trading Post ชื่อเดียวกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นั้นผมบอกเลยครับเทรนเนอร์ Kong-Galong ไม่ได้มาแบบโมโมครับผมวันนี้มาแบบเทพครับผมนะฮะเปิดหาเจ้าทางด้านของเรซิลัม and ลิซาร์ดอนได้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ชอบรายการนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกันด้วยนะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆครับจะสามารถตามหาโปเกมอนที่อยากจับได้จริงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยครับทุกคนครับที่เข้ามารับชมนะครับการเปิดการ์ดของผมครับเทรนเนอร์ฮะ Kong-Galong นะฮะอย่าลืมนะครับผมเรายังมีคลิปอีกมากมายเลยครับกับการเปิดหาการ์ดโปเกมอนอย่างนี้ครับดีๆครับอย่าลืมครับกด Subscribe ที่ช่อง LYNX Trading Post กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ